สำหรับพี่เลี้ยง เอา ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง จอน้อยนี่แดงซุปเปอร์แบงค์น้ำเงินเอาตีละเอาตีละไปเก็บเห็ดพ่อกันบอกไปเก็บเห็ดพ่อกันบอกเออ มันสวนมันญาติเห็ดกันบอกนี่เลยมาเคลียร์ใจมาก็ดูกติกากติกา ลุกลุกลุกต้องรีบลุกเด้อบ่ลุกเดี๋ยวโดนนับเด้อนะ ยกที่หนึ่งหกพันหกพัน จอน้อยนี่แดง นวมแดงก็คือมุมแดงมุมน้ำเงินก็คือมุมน้ำเงิน แต่ถ้าหากว่าคู่ต่อๆไปก็พยายามใส่กางเกงกับนวมให้ตรงกันนะ นวมแดงกางเกงแดง นวมน้ำเงินกางเกงน้ำเงิน ต้อนรับ โอ้เซียน เซียนคมลาดควายครับ มาแล้วด้วย ยกหนึ่งเป็นคู่พิเศษจัดไปคู่สองอย่าช้ารับนวมสวมใส่เดชสิงห์ดำศักดิ์มงคล เดชสิงห์ดำศักดิ์มงคลคู่ต่อไปมารอมาเตรียม อนาคตนี่เราไม่รู้ว่าถึงสามยกไหมเราไม่รู้ว่าจะถึงสามยกไหมเนี่ยรู้แล้วว่ายว่ายนี่ลูกเพจประกอบว่าบอกเบิ่งดู อากาศมันร้อนนี่มันนี่มันเอาเนี่ยมันเอาเนี่ยนี่ ยกหนึ่งยกหนึ่ง สามยกก็รู้ผล เอาแบบวันเลยเอาแบบวันลุมพินีเลย มีหกพันโอ้โอ้โอ้ศอกมีศอก มีประกอบพร้อม มุดมุด เออเพื่อ เอาเบิ่งดู มันมีดีกันคนละแบบ
โอ้โห
เออเออผู้หนึ่งก็เตี้ยตันผู้หนึ่งก็สูง
มึงว่า มึงว่ามึงว่ากูเตี้ยกว่ามึงบ่
ไปเก็บเห็ด
มึงว่ากูเตี้ยกว่ามึงบ่
ช่วงช่วงนี้เห็ดออกหลายท่านบอกว่าไปเก็บเห็ดพ่อกัน
เออ ตายบ่มึงบ่เนี่ย
เอาโอ้โอ้โอ้มารวยคุยขวางมารวยคุยขวาง
เออนี่บังหูจัก หูจักคนบังคำก้อมบ่
อ่าจอหน่อยก็จอหน่อย
บังคำก้อมตีก็บังคำกลางบ่เนี่ย
อ่า สองคำจะว่า
บังคำก้อมกับบังยัดปากมึงบ่เนี่ย
อ่า ซูเปอร์แบงค์น้ำเงินซูเปอร์แบงค์น้ำเงิน
เออเออเอาเอาเอาหมอยาวเห็ดละบะเนี่ยหมอสูงเห็ดละบะเนี่ยหมอยาวเห็ดละบะเนี่ย
ไผไผสีเหลือหลายกว่ากัน ไผสีเหลือหลายกว่ากัน
เออ
โอ้
ลุกลุกลุก
โอ้ เจ็บห่อนเด้อเนาะ
ลุกแม่เตี้ยลุกแม่เตี้ย
เดี๋ยวหาหมองเย็นๆก็เด้อสิหาหมองเย็นๆกันบ่เนาะ
เออ เออ
เออ บ่บอกอย่าว่าเด้อศพมวยนี่มันบ่คือแนวอื่นนะ แน่มานี่นี่บ่มักบ่มักเด้อหันหลังบ่มัก
เอา มึงหัวจักคนบังคับกองบ่
เออ
มึงหัวจักกูบ่บะเนี่ย
โอ้ ว่ายว่ายว่าย
มึงว่ากูเป็นไผ
เออนี่
จะหูจักบัก
โอ้โหมีสีมีสันแล้วพอแล้วกันพ่อก่อน
โอ้
โอ้ยเข่ามุมเข่ามุมเข่าน้ำพ่อมเข่าน้ำ
พี่น้องทั้งนี้ก็จะบังท่านผู้มีเกียรติเลยที่ละเนี่ยทั้งทางผู้บรรยายเนี่ยทั้ง
เออ เออส่วนส่วนส่วนโน้นนะคะสำหรับแฟนหมัดมวยนะ
ไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเบื้องน้ำแน่ครับเนี่ย
เออเออค่ะค่ะขออนุญาตทางโซนโน้นเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
เออ บัง
ผู้ให้การสนับสนุนด้วยพนังเก้าอี้ทั้งนั้น อาคู่ต่อไปเดชสิงห์ดำกับศักดิ์มงคล
ลงตัวกันที่ สี่พัน บาทไปกลับนะครับ
รับนวมสวมใส่มารอที่มุมเลย
ไปรับนวมที่รถเครื่องเสียงนะครับ
รถเครื่องเสียงอยู่ทางโน้นนะคะสำหรับคู่มวยที่จะชกในคู่ต่อไปนะคะรับนวมตรงโน้นเลยนะคะ
เออ ครับ
ทีมงานก็บอกด้วยกันแล้วกันอาคุณพ่อแผนหล่อรับทราบนะคะคู่สอง
วันนี้ขอบคุณนะครับทีมงานใบหอมโปรโมชั่นนะครับ
ครับผม
เอ็มเอ็ม มวยไทยมิวสิกนะครับโดยคุณทิติพงศ์ใบหอมนะครับ
ใบหอมโปรโมชั่น สองพันห้าร้อย
วันนี้มาถ่ายทำสกู๊ปด้วยครับเดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามชมทาง YouTube ได้เลยนะครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ
รับรองว่าพี่น้องดูจุใจแน่นอนครับทาง YouTube ครับเต็มร้อยเลยครับ
วันนี้เป็นคู่แรกคู่เปิดหัวนะคะที่ เวทีมวยชั่วคราวนะคะท่าน้ำตลาดนัดบ้านคำก้ำ
ครับ
ตำบลฝางคำอำเภอสิรินธรอุบลราชธานี
ครับ อ่า
ยกที่สองยกที่สอง
ขอไล่เลียงคู่มวยครับน้องจอย
ว่าเลยค่ะ
คู่ต่อไปก็เป็น เดชสิงห์ดำกับศักดิ์มงคลนะครับ ตามด้วยจงอางดำกับรณชิตนะครับ
ครับผม ต่อด้วยแมวอุบลภูฟ้าคู่สี่คู่ห้าพยัคฆ์ดำกับกุหลาบไฟนะคะ
เออ
เออตอนนี้ได้ห้าคู่
ครับ
แต่ว่าคู่ต่อต่อไปเตรียมความพร้อมรับนวมสวมใส่
คู่ คู่หกได้แล้วน้องจอย
ว่า
คู่หกเป็นสามารถสอวิศวะกับภูผาสิทธิผู้ใหญ่เตี้ยอยู่นอกรายการนะครับอ่ะมาดู ต่อยขวาเข้าไปโอ้บักแก้วเห็นแล้วบ้าเนี่ย บัตรคำกลางเห็นแล้วบ้าเนี่ยบัตรคำก้อมสู่เขาแม่ เออลูกบอลหน้าวันนี้เนาะลูกทำแม่
โลกโลกนักคนบ่นักคนบ่
ลูกทำแม่
โลกบ่นะ
อาจารย์เขานำได้แต่ว่าลูกนั่น
เออ
อ่า เอา
บ่
โอ้หมอเตี้ยเอาลงเพื่อเดี๋ยวโบอยากลุกเลยบ้านี่ เอา พี เค เค เอา พี เค เค พี เค เค สู้เขา พี เค เค สู้เขา เอานี่โหจักบ่สุบิน พี เค เค นี่
เอาทีละเอาทีละ
เอาเอายังเขาตาบ่นี่
จอหน่อยเด็กจอหน่อย
ยังเขาตายังเขาตากู
เดี๋ยว
แม่งเขาตากูห้วย
กูศูนย์แล้วกูศูนย์แล้วไง
แม่งเขาตายังตีกูอยู่
กูเอาขึ้นแล้วไงกูเอาขึ้นแล้วไง
แม่งเขาตายังต่อยกูเสยอยู่เว้ย
โอ้ แม่
ฮะ
แม่มันอยากตีมันแม่มันอยากตีมัน
แม่งเขาตา โอ้
รับตารับตา
มาไงมึง อ่า
มื่นตามื่นตา
เอาแม่เอาแม่พีเคเคเอาเถอะแม่
จักรับตาจักมื่นตา
เอาเถอะแม่เอาเถอะแม่พีเคเค
โอ้ย
เขาตาสร้างมันสู่เขา
เออสู่เขารับตาสู่เลย
สู่เขาเออ
รับตาสู่เลย
เอาหลับตาสู่
จอน้อยแดงซุปเปอร์แบงค์น้ำเงิน นี่รับตาสู่ก็มื่นตาสู่เอาบ้างกันดู ยกสองยกสองว่ากันที่สามยกหกพันไปกลับ
เออ
โอ้โห
เอา เอาแม่เอาแม่ผมแดงมาเนี่ย
เออ
เตี้ยเอาแม่เตี้ย
เออ
แม่งเขาตามันนั่นเมียนมันทำไม
เอาไม่เย้าเอาไม่เย้า
มันแน่มาเห็นดอกแม่งเขาตามันนั่น
กูกูซกแบบแม่งเขาตานี่แล้วอะ เลี้ยงไปแบบแม่งเขาตาที่ละ
เออ
มึงเมื่อนตามึงที่ละ
แม่งแม่งบอแม่งบอ
เมื่อนตาเมื่อนตา
แม่งกับแม่งกับหมัดสิเอาหยัง
เมื่อนตา
แม่งกับหมัดสิเอาหยัง เอาบ่เอาบ่เง่าเอาบ่เง่าเอาบ่หูจักบ่บ้านคำก้อมนี่
โบกินมาเบิดแล้วบ่
ทิ้งของ
มันก็
เกี่ยวเฮาเด้อทิ้งเฮาเด้อเท
มามาคู่พิเศษคู่แรกคู่เปิดว่า
ลูกทำแม่ลูกทำแม่
ลุกลุกลุกเง่าไอ้ลุกเง่า
อ่าบนลูกครับกรรมการที่เด็ดนับแล้วนะ
เออ มามามา
ลูก ไปทำแม่ไปทำแม่ทั้งนี้
ท่านนี้กับสิเบิดคือกัน จักผู้ใดสิแย่งกันเบิดได้ยังในตอนนี้สิแย่งกันเบิดได้ยังนี่
เออ เออเออหมอเง่าเห็นระบาดเนี่ยหมอเง่าหมอเตี้ยเอาหมอเตี้ย
เออคู่พิเศษคู่แรก มา
เอาหมอเง่าลุยละ
ยกสองยกสอง
หมอเง่าสามศอกเข้าไปบดยาเข้าไป
นี่ บด
บดยาเข้าไป ฤาษีบดเข้าไปยาน่ะ
คุณพระระฆังช่วย
เป็นยังไงทางพี่น้องเลย
ห้อนครับห้อนครับพี่น้องมันครับกอม
ลูกหลานไผมันเสียเอาเองเด้อบันคำกองก็บันคำดัง
ว่ามันห่อนหลายอย่างได้ลงน้ำบุญ
เออ เออ
ทาน้ำบุแล้วบัดได้อาบน้ำแล้วนักมวยเฮาว่านี่
เออ เป็นยังไงพี่น้องอยู่ทั้งอยู่ทั้งบ้านมวนบ่พี่น้องอยู่ทั้งบ้านนี่
โอ้ นี่คือคู่แรกคู่เปิดหัวถือว่าเป็นคู่พิเศษนะคะของศึกค่ำคืนนี้ศึกมวยการกุศลตำบลฝางคำ
เออ เออ นี่ละเสี้ยนผ้ากับกรพญาไกรบินครับ
คักบอกคักบอกบาด
ขนาดคู่แรกเลยนี่จอย
ขอบคุณท่าน
อ่า
รองทองสุนแสงคำท่านรองพงศักดิ์กระแสการ
ครับ
แล้วก็ทีมงาน โปรโมเตอร์ผู้จัดนะคะสมาชิกสภาตำบลฝางคำทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านทั้งสามหมู่ก็มานะครับวันนี้
ต้อนรับด้วยเดี๋ยวในช่วงพิธีการเราจะได้เห็นหน้าค่าตากัน
ครับหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามนะครับ
นะครับ อ่าผม
ท่านมาถึงแล้วนะครับ
มันนี่นี่ถือว่าไปทุกๆมองเนี่ย สองทุ่มกว่าๆนี่เขาบ่เคยเห็นคนหลายปานนี้เนี่ยส่วนหลายเขาจะเห็นประมาณสามทุ่มเนาะ
โอ้ ปกติครูเอกแล้วมวยคนอย่างหลายบาทเนี่ย
แม่นแต่ว่าพี่น้องมันคำกล่อมของเขานี่เดี๋ยวเข้าว่าส้นนี่นี่บ่มีมวยโดนแล้วนี่
ครับ
บ่มีมวยโดนแล้วถือว่าเป็นนัดแรกปฐมฤกษ์
ท่านล่องพงศากรสิจัดอีกอยู่ว่าสันแล้วว่าออกพรรษาก่อนว่าสัน
คาดว่าคาดว่า
อ่า
หลังฝนก็เนาะเออ
ท่านท่านล่องประสงค์ศรีหานั้นจุสว่างยังมาเบิ่งเสยเลย
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเจอกันบันสำโรงสว่างท่าน
มือมืออื่นเปรียบมวยเด้อพี่น้องเด้อ
เปรียบมวยค่ะนาทีว่าการสว่างยี่ระวงมือ
อ่า อ่าครับมืออื่นเอาหัวหน้าไข่มวยเอามวยไปเปรียบด้วยครับเด้อ
ครับชกยี่สิบเจ็ดพฤษภาครับ ยกสุดท้ายยกสุดท้าย อ้าว จอน้อยเสร็จเพชรน้ำหนึ่งแดง
อ้าว อ้าว
ซุปเปอร์แบงค์สอสุพินพีเคเคน้ำเงิน
พูด พูดต่อไปให้เป็นจงอางดำกับรณชิตก่อนครับน้องจอย
นะ
เพราะว่าทางด้าน ทางด้านเดชสิงห์ดำกับศักดิ์มงคลยังไม่พร้อมนะครับ
เอาจงอางดำรับนวมสวมใส่กับรณชิตครับ
อาจง อ่าจงอางดำรณชิตเลยนะครับ
เอาพระรามวยรับทราบนะรับนวมสวมใส่จงอางดำกับรณชิต
เอาหักข้อหักข้อ
จิ้มเจ้าอยู่บ่ฮักข้อจิ้มเจ้าอยู่บ่
จิ้มจิ้มแก้วบอกพริกเผ็ดๆพอดีเลย อ่า
เบิ่งดูเบิ่งดู
เอา
กูว่ากูพิเศษ
ยันบอกมึงยันกูบ่มึงยันกูบ่
โอบมัน โอบมัน
มึงยันกูบ่
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
มึงยันกูบ่
โอ้โห พูดนี่น้ำมัน
โอ้ยมึงยันกูบ่
ว่าทีมงานเนี่ย
โอ้ย กูยันยันหยังเนี่ยยันแม่มึง
โอ้ย
สู่มาสู่มา
โอ้ย
โอ้ย
กองเชียร์กองเชียร์และแล้วและแล้ว
โอ้ย
นั่น
หกหกพันผุนเด้อผู้ชนะในหกพันผุนเด้อ
ชูมือก่อนกรรมการชูมือก่อนมาให้กรรมการชูมือท่านสิชูเองก็ได้ได้เนี่ย
เอาไปเอามาหมอเย่าสนะโอ้ย
ว่า มีลาบมีเลี่ยเพียเสียบน้ำกัน
เออ แพ้ยังแพ้ยังโมแพ้แพ้ลูกถีบก้นเว้ย
โมโห โมโหว่าไผเป็นไผ
<laughs>
เพื่อเสือกอยู่น้ำกันอยู่สรุปแล้วอืม
ถีบแม่มึงเขาเสือกรถ
อ่ะ ก็ชื่นชมนะคะถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งสองฝั่งแล้วไม่ว่าจะเป็นแดงหรือน้ำเงิน
ครับต้อนรับกำนันจิรพันธ์แสนทวีสุขด้วยนะครับพรุ่งนี้เปรียบมวยที่หน้าที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ
พรุ่งนี้เปรียบมวย โอเค
อ่า
ยินดีกับทีมงานซุปเปอร์แบงค์ให้กำลังใจกับจอน้อยครับ คุณพี่ไพมณีเพศาสตร์ค่ะโอ้มาครบทีมอยู่บ่สามหนุ่มนั่น คุณพี่กุหลาบขาวสปตวิชัย โซนป่ามงอำเภอเดชโอ้เพิ่นมาเชียร์ต่อทีมงานเดชเอามาเด้ทีมงานตุลาหนึ่งเก่าเด้อ่า หายกอยู่ตัวก็บอกอยู่ได้เขาว่าหายก ค่ะคุณพี่คะ หมดคู่สำคัญบอกได้ว่าหายกอยู่แล้วค่ะ อ่า
อ่าเพิ่นบ่ได้ฟังเพิ่นลืม
เออค่ะ อยู่ด้านหลังเฮานี่แหล้วเพิ่นกระซิบลู่ดูตัวจักยกเย็นนี่จักยกเย็นนี่เพิ่น
อ้าวตราเด็กสมบูรณ์ทั้งคู่ครับ ใครจะคว้าชัยชนะครับ พลอยสยาม หรือว่าช้างศึก
ขานอกว่ากันไป ขาในไม่มีแรงกดดัน ยักษ์ใหญ่เจอกัน อายก ประสบการณ์นี้ต้องมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น เป็น ครูสอบเป็นมือเป่าเป็นอาจารย์ ให้กับน้องๆนักมวย ประมาณนั้น จะเป็นหน้าที่ของอาจารย์สุรศักดิ์ศรีคามนะคะ วันนี้ทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัด
อ่าเอาแบบโหดๆเหมือนแบบสุดยอดหน่อย
จะพึ่งแล้วมา
เออ
เบิ้งเบิ้งอุ่นเครื่องกันมาก่อนยักหน่อยบอกว่าเดี๋ยวเบิ้งอุ่นเครื่องกันก่อนเบิ้งทิศทาง
ใครชนะเดี๋ยวจะสั่งไปเจอกับสุดยอดของครูอิน
เบิ้ง ไปเจอกับบัวขาว โอ้ยสยามนี่ เจอก็เจ้าบีทุยิมมาเลย เออ นอกทีมงานอาจารย์นอก
อ่าคู่ต่อไปสิงห์น้อยกับก้องคำกลางครับลงตัวกันที่เจ็ดพันนะครับ
สว่าง เจ็ดพันคู่ต่อไปนะ
อ่า
โอ้
และหลังจากนั้นก
อบเอาอบเอา
็ เป็นทางด้านแสงเพชรสิทธิ์เจ๊ไมกับเพชรหนึ่ง ชอโชคศิลานะครับเตรียมพร้อมนะครับ ตามด้วยขุนศึกสอขามเขียวนะครับ กับเอ็กตร้าคำก้องวัสดุตอนนี้ทางด้าน
อ่า
ขุนศึกมาวางไว้ที่แปดร้อยบาทนะครับ
ครับ
แจ้งไปยังเอ็กตร้าครับเก็บมาด้วยนะครับ
เตรียมนะคะเตรียมเลยคู่ต่อๆไปที่เราแจ้งไปหัวหน้าคณะค่ายมวยทุกค่ายก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ บอกเลยว่าช่วงหัวค่ำนี้ จะมีการที่ต้องปรับต้องจูนเข้าหากัน เชื่อว่าโอกาสต่อๆไปทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดนะคะต้องมีนัดสองนัดสามแน่นอนละนะคะ มื่ออื่นไปเปรียบมวยนะพี่น้องเด้อ
สอยอมยาวคอมพิวเตอร์ครับร่วมกับกำนันธีรพันธ์แสนทวีสุขนะครับ
หน้าที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์พรุ่งนี้มีเปรียบมวยแต่เช้า
หัวหน้าค่ายมวยก็ตื่นแต่เช้านะครับไม่ต้องนอนแล้วครับ
ชกยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ตื่นแต่เช้าหน่อยนะครับ
บ้านสำโรงตำบลสว่างสว่างวีระวงศ์นะเปรียบพรุ่งนี้ชกยี่สิบเจ็ดพฤษภา
ไม่ไกลครับจากบ้านเรานี่ไม่ไกลครับ
ไม่ไกล
อ่า
ปานเอาบุญละบอกก็ต้องประกาศไปหลายดอกว่า
อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ
รับรองว่าสามสิบกว่าคู่อีก เอายกสองครับยกสองครับ
แล้วก็จะชกวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับ
ถูกต้องครับ
ก็เตรียมไม่กี่วันก็ชกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ครับนักมวย
ช้างศึกพอรุ่งนภาแดงนะคะ พลอยสยามสินนายกอนงน้ำเงิน
บุญประจำปีบ้านสำโรงนะครับตำบลสว่าง
ช่วงนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นบุญประจำปีไม่ว่าจะเป็นบุญบั้งไฟ ล้วนแล้วแต่มีการจัดมวยทั้งนั้นนะคะ แล้วก็สถานที่พื้นที่ รายการมวยการกุศลทุกๆพื้นที่นี่ ก็ฝากกับแฟนมวยเชียร์มวยท่านผู้เกียรติของเราไปให้การสนับสนุนทุกๆโปรโมเตอร์นะคะ สร้างสรรค์วงการมวยไทย ลูกหลานเรารุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นเก่าได้กลับมาชกตอนนี้เวทีมวยภูธร
อ่า ออกอาวุธเต็มที่เลยครับ
รุ่นใหญ่อัด
ยก ยกสองแล้วโอ้ยตัดลำตัวเข้าไป
สัก
โอ้ย
ว่าตัว ว่าเลยตัว
พลอยสยามนะครับจบเลยครับ เออโดนยุ้งข้าวเข้าไปครับโอ้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะก็ไปที่ช้างศึกค่ะ จบไปในยกสอง เอาขอโทษขออภัยกันเด้อ อีกมาเฮืออีกเอาเชื่อว่าต้องหลายแน่นอนละ ยกสองยกสอง
เอาละครับรวงข้าว ตอนน้อยครับตอน ยกสองนะครับรีบออกอาวุธครับรีบเอาคะแนน ใครจะได้คะแนนเยอะกว่า ออกอาวุธให้โดนครับ ถ้าโดนทหารอากาศขาดรักก็ไม่มีคะแนนนะครับ ต้องให้โดนคู่ต่อสู้ครับ เดินขวาเข้าไปใส่เท้าเข้าไป เตะขา เอาละครับลุยลุยเขา รวงข้าวก็ขวางเอาไว้ เอาเอาต่อย เอาแล้วรวงข้าว รวงข้าว ต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าไป รวงข้าวก็พยายามจะแม่ เอาต่อยขวามีศอกมา ต่อยขวาไม่โดนต่อยซ้าย แทงเข้าไปต่อครับแม่รวงข้าว รวงข้าวยังไม่โดน เตะแม่ เตะเกี่ยวลงซะเป็นส่วนใหญ่ เตะขวาต่อยหมัด เตะขวาต่อยหมัดเสียบไป ดูครับเตะ ยังไม่โดนครับรวงข้าว มาน้อง เสียบลงมา
ยกสองนะนี่ยกสองนะนี่ห้าพันห้านะ ห้าพันกับห้ายกนะ
เอาครับเตะขาไม่โดนครับเจาะยางไม่โดน พี่เลี้ยงครับของป่านะครับ เอาละครับเตะเตะ เอาอย่าเป๋นะอย่าเป๋นะ เออ ยังไม่ ยังไงครับ ยังไงครับ
พักก่อนจ้าพักก่อนจ้า
แสดงอาการให้เห็นครับในคู่ต่อสู้
เออสองยกผ่านไป
คู่ต่อสู้
ไอ้ไอ้น้ำมันอย่าไปบอกมันเล่นไว้ที่มันกี่เบิร์ดอย่าไปบอกมันเล่นหลายมวยน่ะยืนเตะเอาชนะตัวมวยอ่ะ ไปมันเล่นมันหนังมวยอ่ะ ยืนเตะเอาชนะแล้วน้ำมันน่ะ ไปบอกมันเอามันไปบอกมันเล่นก็เบิร์ด
วันนี้พี่น้องได้ดูหลากหลายอรรถรสครับ คู่โหดพันพาคู่เล็กคู่ใหญ่ โอ้วันนี้คุ้มค่าดูค่าชมนะครับ ร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้องวันนี้เป็นการกุศลด้วย ต่อไปเพชรราชากับเหนือดวงเตรียมพร้อมนะครับ
อ่ะ ถอดจ้านะคะส่วนอายุสองเล็กมาสามหมื่นสามเพชรศรีนินก็ติดต่อนะคะ ฟ้าสองน้อยได้หมื่นแปดฟ้าสองน้อยหมื่นแปด ต้องสู้เก็บมา เอามามามาที่ยกที่สองยกที่สองยกสอง ห้ายกห้ายก
โอ้โห รวงข้าวรวงข้าว โอ้ ติดซ้าย รวงข้าว รวงข้าว ชี้ ไป ลูกอมลูกอเอา รอยังไงรอยังไง ทำท่าจะถอดหัวเลยเหมือนกัน เอายิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน อ้าว